ผมเท่
เออยาวเนี่ย
เห็นไหมผมเท่ผมเท่ ผมเท่ ไม่ใช่หมายถึงผมทรงผม
แม่ใส่หน้าแล้วโอ
แม่ใส่หน้าแล้ว
อ่ะโอมาค่ะกับงาน Supersports 10 ไมล์อ่ะ
ครับ ครับ ครับผม
เป็นไงบ้าง
วันนี้ใช่ไหมครับ
งานที่เรามาวันนี้
วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับคือผมรู้สึกว่างานเนี้ยเป็นงานที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรกิมมิคของงานที่เปลี่ยนหน่วยจากกิโลเมตรเป็นไมล์เป็น 10 mile run ใช่ไหมครับ route ในการวิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นให้เราวิ่งผ่านรอบเมืองวิ่งขึ้นสะพานซึ่งผมมองว่าเป็นโอกาสที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อยๆเวลาเราจะได้วิ่งไปในเมืองที่ตอนเช้าๆอากาศดีๆรถน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าได้มองเมืองวิ่งอยู่ข้างทางโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยใช่ครับ
อย่างโอมเองก็เป็นสาย healthy อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ปกติเรามีโอกาสได้ลงแข่งวิ่งลงวิ่งแบบนี้บ้างไหม
ถ้าเป็นแข่งเลยอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่ครับจะมีแค่แบบว่าวิ่งยิบยิบยิบย่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครั้งนี้เป็นโอกาสดีๆอยากจะลองดูไหมโอ
อยากครับครั้งนี้อยากลองครับอยากลองจริงใช่
จริงๆการลองมันต้องเตรียมตัวพอสมควรนะเพราะมันเล่นมันวิ่งในระยะทางพอสมควร
ครับ ใช่ครับคือจริงๆมันต้องเตรียมตัวเยอะมากครับเพราะว่าไม่ได้เยอะขนาดว่าเตรียมตัวไม่ได้แต่ว่าต้องเตรียมตัวเพราะว่าอย่างผมวิ่งผมอยากนึกออกจะไปวิ่งในหมู่บ้านใช่ไหมผมวิ่งประมาณสัก5กิโลผมเริ่มปวดข้อเท้าแล้ว
อืม อืม
คือถ้าเราไม่ซ้อมเรารู้เลยว่าเราอาจจะไม่ไหวเราอาจจะต้องซ้อมมานิดนึงซึ่งเขาก็มีโปรแกรม5ไมล์ก็เป็นระยะครึ่งหนึ่งอาจจะให้มือใหม่ได้ลองกันครับผม
แล้ววิ่ง10 ไมล์5 ไมล์10 ไมล์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ที่จริงโอมเวลาสำหรับการวิ่งมันให้อะไรกับเราบ้างเราเป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้ว
จริงๆ เวลาวิ่งใช่ไหมสุขภาพทุกคนรู้อยู่แล้วว่าได้สุขภาพผอม
อ่า
หน้าเรียว เรา burn เหงื่อออกเรา burn เกลือ burn นึกออกไหมโซเดียมในร่างกายออกหน้ามันจะเรียวหุ่นมันจะ
โซเดียมจะออกแล้วตัวไม่บวมเออ
firm แต่อีกอันนึงที่ผมรู้สึกว่าผมได้เยอะมากเวลาวิ่งคือเวลาวิ่งผมมีสมาธิกับตัวเองมาก แล้วผมจะได้คิดนู่นคิดนี่ต่างๆนานาเวลาแบบผมกำลังจะคิดงานหรือว่าคิดว่าจะทำอะไรต่อทำไอ้ตรงนี้กำลังจะคิดว่าจะต้องอะไรยังไงเวลาวิ่งผมจะนั่งนึกไปด้วยแล้วพอวิ่งเสร็จมันจะนึกออกคือเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เราเลือดสูบฉีดนะครับ แล้วเหมือนสมองมันทำงานเต็มที่เลือดมันไปเลี้ยงเต็มที่ใช่
มันก็ให้อะไรกับ
ใช่ครับ
อ่ะฝากหน่อยโอเชิญชวนมาร่วม
ฝากด้วยครับผมฝากด้วยครับ Super Sport 10 Mile Run นะ Presented by Puma นะครับก็ฝากด้วยงานนี้ก็เป็นงานที่น่าสนใจมากๆครับไม่ต้องไปแข่งกับใครชนะใจตัวเองก็พอครับ
โอช่วงหลังปีใหม่ทำอะไรบ้างลูก
ช่วงหลังปีใหม่ทำอะไรบ้างช่วงหลังปีใหม่ก็อยู่กับครอบครัวบ่อยครับช่วงนี้ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไฮไลฟ์สไตล์ช่วงนี้หลังจากที่แบบว่าเราทำงานหนักมาตลอดปีที่แล้วมา
ครับก็เป็นช่วงเวลาที่พูดตรงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ผมได้พักผ่อนเยอะมากเป็นช่วงเวลาที่ผมได้นอนดูซีรีส์นอนดูหนังได้แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรลด energy ตัวเองลงนิดนึงเพื่อที่จะได้รู้สึกผ่อนคลายบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นอีกไลฟ์สไตล์หนึ่ง
ทำไมจะบอกใช้คำว่าลด energy ตัวเองลงก่อนหน้านี้คือเราใส่เต็ม
ก็ปกติ
max เหรอ
ใช่ก่อนปีใหม่คือผมจะทำนู่นทำนี่ทั้งวันใช่ไหมแต่พอหลังปีใหม่ช่วงปีใหม่คือผมแบบ slow life มากอยากตื่นกี่โมงก็ตื่นอยากกินอะไรก็กินอยากทำอะไรก็ทำมันเป็นช่วงเหมือนพักร้อนจริงๆกับร่างกายตัวเองครับก็กำลังดึงตัวเองกลับมา
แต่ที่แน่ๆคือลูกสองคน
ครับ อะไรนะครับ
ลูกสองตัว
ลูกสองตัวก็ไม่ได้ทำให้พักเท่าไหร่ครับลูกสองตัวก็เต็มที่อยู่ครับก็อย่างงานเนี้ยก็มีความสำคัญมากคือผมต้องซ้อมวิ่งไม่ใช่แค่วิ่งงานนี้ผมต้องพาหมาไปวิ่งวิ่งเร็วมาก
เออ
ใช่
เป็นไงบ้างการดูแลเขาโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วโอม
โตขึ้นทุกวันครับตอนนี้ก็จะ10 เดือนแล้ว ใช่ครับ
ช่วงระยะ10 เดือน
35 โลครับตัวหนึ่ง
เอาไหวไหมฮะเวลาเขากระโจนเข้าหาอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยกระโจนใส่ผมแต่เขาจะกระโจนใส่แขกที่มาบ้าน ทุกครั้ง
เป็นเพราะ
เป็นเพราะเขาตื่นเต้นแล้วเขาอยากรู้จัก ครับ
แต่กับโอมเวลาโอมเล่นกับเขาก็เห็นมี moment น่ารักน่ารักในไอจีเยอะนะ
ใช่เวลาเล่นกับเขาก็น่ารักคือเขาน่ารักอ่ะใครน่ารักมาเราก็น่ารักด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
ครับ
สร้างไอจีให้เขาด้วยดิ
ใช่ครับสร้าง IG ให้เขาด้วยคืออยากให้เขาจริงๆอยากให้เขาไปถ่ายเองโพสเองเขาก็รู้มุมกล้องแหละแต่เขาไม่ทำไงเราก็เลยต้องทำให้เขาไง
เออแต่ต้องมีผู้ติดตามเยอะนะไอจีเขาอะตามเยอะมาก
ครับผมขอบคุณ ทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องๆนะครับ
เออจะดันลูกเข้าวงการไหมครับโอม
จริงๆอยากมากเลยนะอยากพามาเจออยากพามาเจอแฟนๆมากเลยแต่รู้ไหมว่าการที่พาออกบ้านแต่ละครั้งมันลำบากมาก
เออ เออ
แล้วถ้าสมมติออกมาคนเดียวอ่ะเอาไม่อยู่นะ
อืม
ไม่ไหว
เป็นเพราะอะไรโอมคือเขาซนมาก
สองตัว70 โลแล้วครับหลุดไปตัวหนึ่งอ่ะตามจับไม่ได้แล้วนะหายไปเลย
อ่า อืม
ประมาณนั้นครับมันมีหลายๆอย่าง
อย่างในบ้านนี่ดูแลยังไงครับเฟอร์นิเจอร์ของที่วางอยู่ในบ้าน
ไม่กัดครับไม่กัดเชื่อไหมใช่ผมแบบปล่อยตั้งแต่เด็กๆเวลาคือผมให้เวลาให้ความรักอยู่กับเขาเวลาเราดูแลเราจะเหมือนอยู่กับเขาตลอด24ชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยเขาเดินไปตรงไหนเราจะรู้ตลอดกำลังจะกัดโซฟากำลังจะกัดตู้แล้วแอะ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 เขาก็ไม่ทำตั้งแต่เด็กๆจนโตมาอย่างเงี้ย
จริง ทุกวันนี้ก็คือไม่ทำอะไรในบ้านเสียหายเลย
ไม่มีครับ
เออพี่เห็นเวลาเขาเล่นกับโอพี่เดี๋ยวโดน
ไม่มี ไม่มีไม่มีฉี่ไม่มีอึในบ้านด้วยไม่มีเลย
โอ้โชคดีมาก
ใช่ไม่ทำลายข้าวของด้วยอย่างมากก็กินน้ำแล้วแบบปากรั่วครับน้ำก็กินน้ำเสร็จทีนึงก็เปียกทั้งบ้านแค่นั้นแค่นั้น
เออมีอะไรที่เราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษไหม
มีอะไรที่เขาต้องเป็นพิเศษใช่ไหมก็ต้องเป็นเรื่องความรักนี่แหละครับต้องให้ความรักมากเป็นพิเศษ
อืม
ยิ่งกว่าติดยิ่งกว่าคนแบบอยู่ด้วยกันอีกอะนึกออกปะเขาติดคนมากนะเขาแบบเราออกไป2 ชั่วโมงออกไปฟิตเนสกลับมาอย่างเงี้ยโหหอยหอนจะเป็นจะตายกระโดดกระโดดคิดถึงเหมือนไม่ได้เจอมาหลายวันโอ้ยดราม่าเก่ง
เออ อย่างนั้นเลยเหรอ แต่สองตัวเขานี่กันบ้างไหมเขาอิจฉากันบ้างไหมเวลา
อิจฉาครับเป็นเรื่องปกติคือถ้าเวลากลับมาบ้านใช่ไหมสมมติพี่โกกระโดดใส่ผมปุ๊บ
อะไร เออ เออเออ
แล้วเด่นเห็นเด่นจะมากระโดดแทรกอ่ะโกอยู่นี่เด่นจะกระโดดแทรกตรงนี้ปุ๊บโกก็จะไปกัดเด่น
เออ
ทีนี้เขาจะเลิกยุ่งกับผมแล้วเขาจะไปกัดกัน
โอเค
ไปกัดกันเองประมาณนี้ครับ
ก็ชีวิตก็ช่วงนี้ก็ slow life เลย
ก็ slow life ครับแต่ก็ไม่ slow ขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆก็มีแรงบันดาลใจหลายๆอย่างที่อยากทำในปีนี้ครับ
เรียกมาใจอย่างหนึ่งเห็นกลับไปขี่มอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
กลับไปขี่มอเตอร์ไซค์ครับแน่นอนแรงบันดาลใจอยากจะเอาจริงเอาจังด้านนี้แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่อยากทำในปีนี้ครับ
อืม เฮ้ยปีนี้อยากเอาจริงจังมากันจะลงแข่งเลยไหมโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์
ถ้าลงแข่งจริงมันเหมือนต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแหละเพราะว่ารายการปีนี้เขาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเขาลงล็อกตัวไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับถ้าแข่งก็ต้องปีหน้าแต่ปีนี้อาจจะเป็นปีที่ได้เตรียมตัวเต็มที่
ตอนนี้เริ่มกลับมาเห็นครับไปที่สนามไปสนามบ่อยๆเราตั้งใจยังไงอ่ะ
ครับ ตั้งใจยังไงตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดให้เต็มที่ที่สุดถึงโกหนึ่งที่ผมตั้งไว้กับตัวเองได้ผมจะไปแข่ง
อืม ยังไงฮะโอ้นั้นคือต้องอีกนานครับคิดว่า
มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ มันก็จะเป็นเรื่องว่าขี่ได้เวลาตามที่เราต้องการ
อืม
แล้วเราค่อยตัดสินใจว่าเราจะแข่งหรือไม่แข่ง
อืม
แต่เราต้องมีของพร้อมก่อน เราจะไม่ไปแบบ เอ้ยอยากแข่งมั่วๆซั่วๆเราจะต้องเตรียมพร้อมก่อน
ช่วงนี้ training มันยังไงฮะ
ช่วงนี้ training
เตรียมความพร้อมยังไงฮะ
ทั้งร่างกายจิตใจเลยครับ ร่างกายก็เข้ายิม จิตใจก็รักษาสภาพจิตใจให้มันสดใสอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบ fresh ในการทำงานเพิ่ม passion ต่างๆให้กับตัวเอง
มีเวลาไปสนามซ้อม บ่อยมากขึ้นไหมโอมช่วงนี้
ตอนตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่ได้ไปครับแต่คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะไปละ
แล้วเป็นยังไงต่อไปนี้หลังจากเรื่องการซ้อมกับการใช้ชีวิต
ก็จริงๆอยู่กับเรื่องนี้มานานมากแล้วครับ อยู่กับการซ้อมแล้วก็การใช้ชีวิตมาสักพักหนึงแล้วก็ balance ได้นะ ใช่ใช่ก็เอาวันที่เราไม่ได้ทำงานวันที่เราว่างอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปไม่ได้หักโหมจนเกินไปที่แบบเฮ้ยมันไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืม
ครับ ครับผม
ครับ